นี้ก็เป็นเออ
ถูกแล้วลูกถูกแล้ว
ก็เป็นเอ่อ เรียกว่าทั้งสองบ้านได้มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็ได้จัดคอนเสิร์ตให้ไทด์แล้วก็แพรวก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเอ่อได้ไป ร่วมสนุกกันอีก รับรองว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้สนุกแน่นอนแล้วก็จะได้
เต็มที่
จะมีการเอ่อเปิดให้ขอเพลงด้วยไหมครับ
นี่
หนึ่งเพลงหรือจะคัดเอา
ดีครับ
<laughs> หนึ่งเพลง นะครับ
ค่ะ
แม่ขอหมอลำ
ก็ทีมทีมทีมยังไม่ได้
แม่ขอหมอลำแล้วต้องให้มันร้องคู่กันด้วยไอ้แพรวก็หมอลำแล้วเจ้านี่ก็หมอลำทั้งคู่เลย
ทีมยังไม่ได้คิด ก็
ขอแล้วหนึ่งเพลงไม่รู้ว่าใครขออะไรก็ช่างนะขอหมอลำ
ก็พอดีพอดีพอดีเราเพิ่งสรุปกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวประมาณสัปดาห์หน้าน่าจะมีการพูดคุยกันในลำดับต่อไปนะคะ ก็อาจจะเป็นเรื่องธีมหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่น้องที่คุยกันนะคะ
ไม่เป็นไรอะค่ะ แม่ต้อยก็ลงแชร์ไปแล้วนะคะเดือนละหมื่น
ประมาณนั้น มีอะไรเสริมไหมคะ
ก็ยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับอีกแรงหนึ่งนะครับ
ลงลงแชร์บ้านแพรวไปเดือนละหมื่น
มากันเยอะๆนะครับ
ส่งเดือนละหมื่นละหมื่นก็เอาตังค์มาจัดคอนเสิร์ตกัน
ครับ พี่พี่
ดูเป็นซุปตาจังเลย
จะได้ไม่ต้อง
พี่หญิงมีอะไรไหมคะ พี่หญิงมี